After กับ before พี่น้อง นี่หลังจากติดฟิล์มแล้ว บ่เลือกเอามืดแฮง เลือกเอาสีฟ้าค่อยๆ เพราะว่ามืดแฮงหลายก็มืด มันสิอึมครึมอึมครึมโพด ที่จริงข้อยน่าสิเลือกเอาอันฟิล์มที่มันเข้มๆอยู่สองแผ่นนี้เนาะ สองช่องนี้นะ แต่ว่าเว้าไปแล้วก็คิดไปแล้วเขาจะด่าคอข้อย เลือกแล้วก็เลยเลือกเอานี่ล่ะ เอ้า ฝนรินเด้นี่ ต้องย้ายของเข้ามาอีกนะคะ บัดทีนี้ พู้น อีแจ๋วอีกแล้ว แล้วบ่มื้อนี้ พู้นน่ะ สวนข้อย อายะอยู่พี่น้อง อายะอยู่ค่ะ เอาฝนก็ริน อย่าเพิ่งตก ของหลายโพด ย้ายโต๊ะกินข้าวมาวางไว้หม่องนี้อีก นี่ ทางดอกไม้ เครื่องขยายเสียงอีก โอ้ งานก็หลายแท้คะ นี่ก็มืดๆอยู่ได้หน่อยหนึ่งเด้พี่น้อง ต่างเก่าอยู่ได้หน่อยหนึ่ง เอา enjoy ไปเถอะนี่ จ่มว่ามันฮ้อนปานนั้นหวา มันสิฮ้อนพอปานใดเนาะ แดดก็แดดอังกฤษ บ่พอ 3 มื้อดอก เดือนละมื้อหนึ่ง ซ้ำมื้อหนึ่งก็ได้ ปานนั้นก็อยากติดฟิล์ม จ่ม ฮ้อนหลายก็จ่ม บอกให้ติดแอร์ก็บ่ติด เออ แล้วแต่นะคะ จ่มซื่อดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งตอนข้อยย้ายของเข้ามาแล้วเด้อ บัดนี้พี่น้อง นี่สิชื่นชมตรงว่างๆซื่อๆดอก เฮ็ดไวๆ เฮ็ดบ่พอชั่วโมงซ้ำ ได้เงินแล้ว จักพันวะ ก็ต้องไปเบิ่ง 1,000 กว่าปอนด์นี่ ก็ต้องไปเบิ่งไอ้อยู่ในใบอินวอยซ์เขา จักบาท เดี๋ยวค่อยส่งอีเมลมาให้ ผัวข้อยส่วนมากบ่ค่อยถาม บ่บอกราคาข้อยเด้พี่น้อง บอกแต่ว่าสิเฮ็ด ถามแต่ว่ามักสีใดสีใดซื่อๆ ราคานี่บ่ค่อยอยากบอกเรื่องเงินกับข้อยปานใด เลาว่าข้อยจ่มเรื่องเงินดี ก็ธรรมดาล่ะเว้ยเนาะ สวนข้อยพี่น้องเอ้ย งามอยู่เด้ เห็นว่างามไม้พงหกนะ คอตเทจ คอตเทจสไตล์ บ่ได้เป็นแบบว่าไอ้สวนสไตล์โมเดลเด้พี่น้อง สไตล์รกๆนะของข้อย ก็มักเด้ล่ะ ดอกไม้สีสัน บ่ชนะซื้อกระถาง โอ้ย ดอกกุหลาบข้อย งามแท้ สีส้ม สีแสด นี่ดอกอันนี้ พี่น้อง เป็นพวงเป็นพวงอยู่พุ้น งามงาม หน้าหนาวก็ตายได้นี่ ต้องย้ายเข้าในบ้าน โอเคจ้ะพี่น้องจ้า จัดการมูฟของก่อนบัดทีนี้ ฝนกำลังรินละ